สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เราเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Wands นะครับหรือว่าไพ่ห้าไม้เท้าจะเห็นภาพของคนที่มีปัญหาต่อสู้กำลังต่อสู้กันนะครับขี่มังกรแล้วกำลังห้ำหั่นกันแต่เห็นไหมครับผมว่าคนหนึ่งเนี่ยถือไม้เท้าที่เหมือนกับพยายามแก้ไขเพราะฉะนั้นใครหลายคนเนี่ยชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคุณเมษเนี่ยมีปัญหาคนที่คุณรักเนี่ยก็มักจะเหมือนกับพยายามหาทางแก้ไขพยายามหาทางออกนะครับทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเนี่ยเราก็มักคิดว่ามันยังไงก็คือความรักยังไงก็ควรจะกลับมาแก้ไขกลับมาแก้ปัญหาแต่ไม่ใช่การที่เหมือนกับทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วเขาขี่มังกรเดินหนีออกไปขี่มังกรแล้วทำร้ายกันแบบนี้หรือเดินจากกันไปแบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักความรู้สึกของชาวราศีเมษตอนนี้ว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึกว่าสิ่งที่มีปัญหากับความรักหรือความรักที่มีปัญหาต่างๆนานาที่ผ่านมาเนี่ยหวังว่าสักวันมันจะดีขึ้นหวังว่าจะพบเจอคนที่เหมือนกับ King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญจะเห็นภาพของผู้ชายคนนี้เขาถือเหรียญไว้ในมือหมายความว่าพบเจอคนรักคนเดิมคนดีคนเดิมที่กลับมาเห็นใจกลับมาสงสารกันหน่อยหรือเปล่ากลับมาเป็นคนเดิมคนดีคนเดิมที่เคยรักเราในวันนั้นได้หรือเปล่าเพราะไพ่คิงถือเหรียญไปนี่ว่าครั้งหนึ่งเราเคยเห็นคนคนหนึ่งคนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเคยเป็นคนที่มั่นคงกลายเป็นคนที่เคยเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเรามาก่อนเคยเป็นคนที่จริงจังถือไม้เท้ารักเราเลือกเรามั่นคงแล้วก็จริงใจกับเราและเป็นคนดีกับเรามาก่อนแต่วันนี้ ไพ่ห้าไม้เท้า วันนี้จะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันหรือมีปัญหาที่เหมือนกับไม่เข้าใจกันหรือเลิกลากันไปหรืออะไรก็ตามหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางก็ตามเราก็คิดว่าการทะเลาะกันเนี่ยหวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นคนเดิมหวังว่าจะกลับมาเป็นคนรักคนเดิมคนดีคนเดิมที่เคยเป็นไม่ใช่ว่าเป็นไพ่ขึ้นมาว่าห้าไม้เท้าเป็นใครก็ไม่รู้ที่จะตัดสินใจทะเลาะกันแล้วก็เดินออกไปเราหวังว่าการทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเนี่ยจะกลับมารักกันแบบเดิมนั่นแหละที่ชาวราศีเมษคิดนะครับเพราะครั้งเราเคยเห็นเขาเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Two of Pentacles หรือไพ่2เหรียญเป็นภาพของผู้ชายคนที่ถือเหรียญไว้ในมือ2เหรียญเห็นไหมครับทั้งที่เหรียญมันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าคุณก็คงอยากจะถามคนที่คุณรักแหละว่าเราทำผิดพลาดตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนนะครับเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Infinity เนี่ยมันไม่มีค่าเลยเหรอวันและคืนที่สร้างกันมาความรักที่ให้กันมาเนี่ยคำว่ารักที่เคยบอกกันมาเนี่ยมันไม่มีค่าเลยเหรอเหรียญก็เหมือนกับเหรียญด้านเดียวกันหมายความว่าเหรียญก็เหมือนกันหมายความว่าชาวราศีเมษท่านเนี่ยคุณก็เหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าเราเนี่ยก็สามารถเราก็เป็นคนคนหนึ่งนะเราก็เป็นความรู้สึกเจ็บได้คิดเป็นร้องไห้เป็น นะครับถ้าเกิดเขาไปเลือกคนอื่นถ้าเกิดเขามีคนอื่นเราก็อยากจะบอกเขาว่าเราเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ต่างอะไรกับคนอื่นหรอกนะเราก็เป็นคนดีได้เราก็เป็นคนที่เขาเลือกได้นะเพราะครั้งหนึ่งเขาเคยรักที่เราเป็นแบบนี้เขาลืมไปหรือเปล่าว่าเคยรักกันที่เป็นแบบนี้เคยรักกันที่ชาวราศีเมษเป็นแบบนี้แต่วันนี้ไพ่ห้าไม้เท้ากับคิงถือเหรียญนะครับเราหวังว่าเขาจะจำได้ว่าเขารักเราที่เราเป็นยังไงเขารักเราที่เราเป็นแบบไหนเราหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า2เหรียญหมายความว่าเราให้เวลาเราให้การพิสูจน์ว่าการที่เขาไปเลือกคนอื่นหรือการที่ทะเลาะกันไปหรือเลิกรากันไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ยเราหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะนึกได้เขาจะจำได้ว่าเขาเนี่ยเคยรักเราเพราะอะไรเคยรักเราที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นไพ่2เหรียญหมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนอื่น นะครับเราก็เลยอยากจะบอกเขาว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยรักเราเหมือนกับที่เขารักคนอื่นนะครั้งหนึ่งเขาก็เคยเห็นเราเห็นคุณค่าเรานะเหมือนกับที่เขาไปสนใจคนอื่นนะแล้ววันนี้ไพ่2เหรียญเข้ามากับ5ไม้เท้าเขาจะเปลี่ยนไปเลือกคนอื่นเขาจะเปลี่ยนให้เราเป็นอย่างอื่นเนี่ยนะครับหรือเพราะว่าเขาเนี่ยแหละไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไพ่2เหรียญใบนี้บอกชาวราศีเมษทั้งหมดทั้งมวลว่าคุณเองก็เหมือนกับคนที่ลังเลว่าตอนนี้ทำไมคนที่เคยรักคนที่เคยเป็นคิงถือเหรียญ นะครับคนที่เคยมีเราแค่คนเดียวเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับกลายเป็นใครก็ไม่รู้กลับกลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่คนดีในวันนั้นกลับกลายเป็นใครไม่รู้ที่ทำร้ายเราในวันนี้หรือมีปัญหากันหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางแต่เห็นไหมครับผมว่าพอเราตัดสินใจว่า ตัดเด็กถือดาบนะครับเด็กถือดาบหมายความว่าคนคนหนึ่งที่ยอมตัดสินใจว่าเรายอมเจ็บครั้งเดียวแล้วมันจบเจ็บแต่จบดีกว่าในเมื่อเขารักคนอื่นในเมื่อเขาเลือกคนอื่นในเมื่อเขาเลือกเดินจากไป เราหวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเขาจะกลับมาเป็นคนรักหรือกลับมาเป็นคนเดิมเนี่ย นะครับเราหวังว่าเขาจะกลับมาด้วยหัวใจจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมเองแต่ถ้าเกิดเขากลับมาแล้วเขาไม่เป็นแบบเดิมหรือถ้าเกิดเขาไม่เลือกเขาไม่รักเราหรือเขาไม่ต้องการจะอยู่กับเราเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเหมือนกับเด็กถือดาบหมายความว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยยอมตัดใจยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งเดินจากเราไปทั้งที่ยังรักนะเห็นไหมครับผมว่าสายตาของเขาเนี่ยก็เหมือนกับยังมองคนที่เขารักยังรักยังแคร์ยังต้องการแหละแต่เด็กถือดาบหมายความว่าถือดาบไปในมือว่าถ้าเกิดไม่เจ็บวันนี้ไม่จบวันนี้มันก็เหมือนกับเราไปทำอะไรที่เป็นปัญหากับเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณคงพยายามพูดคุย นะครับทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้พยายามพูดคุยพยายามหาคำตอบพยายามต่อสู้ นะครับมีปัญหาก็อย่างที่บอกไปว่าพยายามแก้ไขพยายามต่อสู้เพื่อที่จะกลับไปยืนกันเหมือนเดิมกลับไปรักกันเหมือนเดิมนะครับแต่สุดท้ายมันก็เหมือนกับเราทำแล้วทุกวิถีทางเฮ็ดทุกวิถีทางแล้วทำทุกอย่างแล้ว แต่เมื่อเขาไม่รักจะไปโทษเขาได้ยังไงจะไปห้ามเขาได้ยังไง นะครับทำไปแล้วสุดท้ายเขาก็ไล่เราออกมาทำไปแล้วสุดท้ายเขาก็ทะเลาะกับเรามองเราเป็นปัญหา เราก็เลยต้องกลายเป็นเด็กถือดาบสุดท้ายเราก็ต้องตัดออกมาสุดท้ายเราก็ต้องเดินออกมาสุดท้ายเราก็ต้องเจ็บแต่จบนะครับ กลายเป็นว่าไพ่ขึ้นมาว่า Wheel of the Year เข้ามาหรือ Wheel of Fortune นะครับไพ่ใบนี้คือกงล้อแห่งโชคชะตาเหมือนกับเวลาผ่านไปเขากลับนึกได้ว่ามีถ้วยมีเหรียญมีดาบมีไม้เท้านะครับหมายความว่าคนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยให้เวลาคือคำตอบคนที่รักคุณคนที่เขามีปัญหากับคุณหรือคนที่เขาทะเลาะกับคุณหรือมีคนอื่นนะครับที่เลิกราคุณไปเนี่ยถ้าเลิกกันไปไม่เกิน1ปีนะครับเขาจะกลับมาเพราะนึกถึงความสุข1ถ้วย1เหรียญคนที่ดูแลคนที่คอยช่วยเหลือเขาคนที่คอยหาข้าวให้เขากิน หรือคนที่คอยดูแลลูกดูแลครอบครัวคนที่คิดจะสร้างครอบครัวพยายามมอบสิ่งดีๆให้กับเขามาตลอดเขาถือเหรียญไว้ในมือเห็นไหมครับเขาถือไม้เท้าไว้ในมือ เขาถือถ้วยไว้ในมือเขาถือความรักถือความสุขถือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลผมว่าจะอธิบายคือความรักที่คนรักของชาวราศีเมษที่เลิกรากันไปมีปัญหากันไปเนี่ยเขารับรู้ถึงความสุขเขารับรู้ถึงความรู้สึกดีๆที่ชาวราศีเมษมอบให้การดูแลการใส่ใจคุณค่าที่คุณมอบให้กับเขาไปแม้ว่าหนึ่งดาบแม้ว่าบางทีเขาอาจจะมองว่าคุณไปทำปัญหากับเขาแม้ว่าบางทีเขาจะทำร้ายคุณ แต่เวลาผ่านพ้นไปทุกอย่างผ่านพ้นไปเนี่ยภายในเวลาไม่เกิน1ปีเนี่ยเขากลับนึกขึ้นได้ครับว่าคุณคือคนที่พยายาม เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไพ่สี่ถ้วยหรือ Four of Cups ที่เป็นนางเงือกที่รักแท้หมายความว่านางเงือกรักที่บริสุทธิ์ที่มอบให้ความรักแม้กระทั่งเขาจะรักตัวเองมากกว่ารักคุณแม้ว่าบางทีเขาจะไม่ต้องการความรักจากคุณแต่คุณก็เหมือนกับเอาความรักวางไว้ตรงนี้แล้วคุณเอาความรักเอาหัวใจของคุณเนี่ยเอาทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้ด้วยหัวใจจริงๆวางไว้ตรงนี้แหละอยู่ที่ว่าเขาจะต้องการมันเมื่อไหร่อยู่ที่เขาเห็นมันเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะรู้ว่านางเงือกคนนี้หรือว่าชาวราศีเมษคนนี้เนี่ย รักเขามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่สี่ถ้วยวันนี้เขาจะบล็อกคุณไปวันนี้เขาจะไม่เลือกคุณวันนี้เขาอาจจะเหมือนกับเลิกลาคุณไปหรือเดินจากคุณไปแต่วันใดวันนึงที่เขาลืมตาขึ้นวันใดวันนึงที่เขาไม่เหลือใคร วันใดวันนึงที่เขากอดตัวเองมากพอ นะครับวันใดวันนึงที่เขาทิ้งคุณไป นะครับเวลามันจะทำให้เขาเห็นว่าถ้วยทุกอย่างที่คุณทำให้เขาเนี่ยความรักที่คุณเคยให้สิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำให้เขาเคยมอบให้เขาไปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ที่หน้าของเขาเนี่ยแหละมันอยู่ที่ใจของเขาเนี่ยแหละมันทิ้งไว้ในหัวใจของเขาเนี่ยแหละ อยู่ที่ว่าเขาจะเปิดใจเมื่อไหร่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่า Wheel of the Year King ถือเหรียญสี่ถ้วย คนรักที่มีปัญหาเลิกลากันไปนะครับที่มีปัญหากับคุณที่เขาทำร้ายคุณไปหรือเขาทำร้ายคุณตัดสินใจทะเลาะกับคุณหรือเดินหนีคุณไปนะครับหรือมองว่าคุณเป็นปัญหาสำหรับเขาเนี่ยกลับมารู้สึกตัวกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักคุณในวันนี้กลับมากลายเป็นเหมือนกับเห็นความจริงใจเห็นความรักที่บริสุทธิ์เห็นคุณค่าของคุณในวันนี้กลับกลายเป็นคนที่ต้องการคุณในวันนี้เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยใช้เวลาไม่นานเลย นะครับเขาอาจจะทิ้งคุณไปเพราะมีคนอื่นเขาจะทิ้งคุณไปเพราะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรือปัญหาหรือไล่คุณหรือทะเลาะกับคุณด้วยอารมณ์นะครับแต่วันนี้เวลาที่ผ่านไปไม่เกิน1ปีเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเริ่มกลับมาเป็นคนเดิมแล้วเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าสิ่งดีๆที่เรามอบให้แล้วพอเขาไม่มีคุณปุ๊บเนี่ย เหรียญก็ในมือก็หายไปไม้เท้าในมือก็หายไปหมายความว่าคนที่จะให้เขาขนาดนี้คนที่รักและห่วงใยเขาจริงจังกับเขาเห็นคุณค่าเขาขนาดนี้ ก็มีแค่ชาวราศีเมษเท่านั้นแหละที่รักเขามากกว่ารักตัวคุณเองรักคุณเมษเองนะ มีแค่คุณเท่านั้นที่คุณรักเขามากกว่า นะครับคนอื่นไม่รักเขาเท่าที่คุณรักเขาหรอก นะครับนี่คือสิ่งที่เขารับรู้ได้ มาดูไพ่ที่การแนะนำชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ การทำนายว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Magician เข้ามา The Magician ใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจำได้นะเขารู้คุณรักเขามากแค่ไหน นะครับแต่เขาเลือกได้เขาคิดว่าเขาเลือกได้ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้เพราะเขาได้ความรักจากคุณไปแล้วเขาได้ความมั่นคงได้ไม้เท้าจากคุณไปแล้วนะครับใช้เวลาคุณมาตั้งเนิ่นนานเขารู้เขาต้องทำยังไงคุณถึงจะให้อภัยเขาเขารู้เขาต้องพูดแบบไหนคุณถึงจะรักเขาอีกคุณถึงจะให้ความรู้สึกกับเขาอีกคุณจะให้อภัยเขาอีกนะครับหรือเขาต้องทำยังไงคุณถึงจะเชื่อใจเขาไว้ใจเขาแต่สุดท้ายเนี่ย นะครับไพ่ Magician ใบนี้บอกว่าคำพูดของเขาหลายครั้งแล้วที่เขาหลอกคุณหลายครั้งแล้วที่เขาเหมือนกับพูดสัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณไปสัญญาว่าเขาจะไม่ทำร้ายคุณสัญญาว่าเขาจะรักคุณคนเดียวคำสัญญาคำว่ารักคำเชื่อใจคำเชื่อมั่นที่เขาบอกกับคุณเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่า สี่ถ้วย กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยกลับเลือกเพื่อที่ปฏิเสธเราตั้งกี่ครั้งละเพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยเป็นว่าชาวราศีเมษท่านถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าถูกโกหกถูกหลอกลวงถูกปฏิเสธ นะครับมาตั้งกี่ครั้งแล้วนะครับสุดท้ายเขาทำแบบนี้กับเราตลอดเลยเนี่ยถ้าเวลามันเป็นอย่างเงี้ยเกิน2ครั้งนะให้อภัยเขาครั้งเดียวโอเคมันคือการทำผิดพลาดแต่ถ้าเกิดให้อภัย2ครั้ง3ครั้งขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าคนที่เขาให้อภัยเขาบ่อยๆเนี่ยถ้าเขากลับมาแล้วยังคิดว่าทำแบบเดิมได้อีกเขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่คือไพ่ของการเตือนการแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นจะให้อภัยใครเนี่ยต้องดูด้วยว่าเขากลับมาเนี่ยเขากลับมาเป็นคนเดิมหรือเปล่าคนที่ดีแสนดีในวันนั้นหรือเปล่ากลับมาเป็นคนที่จริงจังมั่นคงมีแค่เราคนเดียวหรือเปล่ากลับมาเป็นคนที่เห็นคุณค่าในความรักของเราจริงหรือเปล่าถ้าเขากลับมาเป็นแบบนี้ควรจะให้อภัยนะครับก็ลองตัดสินใจดูนี่คือไพ่แนะนำและการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Pentacles หรือว่าไพ่7เหรียญ เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขามองเหรียญที่เขาปลูกอยู่เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกชาวราศีเมษท่านว่าความรักที่คุณให้เขาไปเนี่ยคนรักของคุณเขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงสิ่งดีๆที่ผ่านมานะครับ คิดถึงสิ่งดีๆคิดถึงอะไรสิ่งหลายๆอย่างคิดถึงที่ผ่านมาคิดถึงอะไรหลายๆอย่างที่ร่วมกับคุณมาสิ่งดีๆนะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเลยเพราะเห็นไหมครับ7เหรียญ สิ่งที่มันเป็นคุณค่าสิ่งที่เป็นเงินทองสิ่งที่เงินเพาะปลูกคุณอาจจะทำอะไรร่วมกันมาเยอะลงทุนร่วมกันมาหรือสร้างครอบครัวหรือคบกันมาหลายปีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละมันไม่ได้หายไปไหนเลยมันอยู่ในหัวใจของเขาเนี่ยแหละ นะครับเพียงแต่เขาหันมามองเพียงแต่เขาหันมาดูเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่ามีใครสักคนเนี่ยรักเขามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคนรักของชาวราศีเมษที่เลิกรากันไปมีปัญหากันเนี่ยเขาคิดถึงคุณเขานึกถึงสิ่งดีๆนะครับคิดถึงสิ่งดีๆมากมายเลยเพียงแต่ตอนนี้เขายังลังเลเขามีตัวเลือกมีปัญหาทะเลาะกันอยู่ นะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าไพ่ Eight of Pentacles ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษเดือนสิงหาคมว่าไพ่8เหรียญนะครับหมายความว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับถ้าเกิดคนรักของคุณเขาเลิกคุณมาเกิน1ปีเขาไม่กลับมานะครับหรือว่า8เดือนเป็นต้นไปแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยเดือนสิงหาคมปีนี้ชาวราศีเมษหลายท่านนะคุณโสดอยู่หรือเลิกใครมานานแล้วเนี่ย สำหรับคนโสดไพ่8เหรียญบอกว่าคุณเริ่มมีคนเข้ามาพิจารณาแล้วมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแล้วซึ่งมันเหมือนกับเหรียญที่มีค่าด้วยคุณเริ่มเห็นคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณคนที่เขาต้องการคุณจริงคนที่เขาเหมือนกับเข้ามาสนใจคุณเข้ามาอยากจะจีบคุณคุณเริ่มมีตัวเลือกแล้วคุณเริ่มมีทางสองทางให้เลือกแล้ว ทางหนึ่งคือกลับไปหาคนเก่าที่เขากลับมาหาคุณหรือทางหนึ่งคือเลือกที่เห็นคุณค่าคนรัก ความรักของตัวคุณเองเพื่อจะเปิด เริ่มต้นใหม่กับความรักกับใครก็ได้ที่เป็นไพ่8เหรียญหมายความว่าเริ่มเห็นคนที่เขาอยากจะให้เราเห็นแล้วเริ่มกลับมาเห็นความรักเห็นคุณค่าในใจตัวเองแล้วว่าเราควรจะมีความรักที่มีคุณค่านะเราควรจะมีความรักที่มีคนจริงจังมั่นคงกับเรานะเพราะฉะนั้นไพ่8เหรียญใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคนรักที่เลิกลากันไปจะกลับมารักกันจะกลับมาจริงจังจะกลับมามั่นคงจะกลับมาเชื่อใจกันอีกจะกลับมาเป็นคนเดิม นะครับแต่ถ้าเลิกกันไปเกิน1ปีคุณเมษก็จะเจอความรักเข้าใหม่เข้ามาให้พิจารณาให้เลือกซึ่งเป็นไพ่8เหรียญบอกว่าให้เราเลือกทีละคนเลยให้เราเลือกพิจารณาแบบละเอียดถี่ถ้วนเลยว่าคนนี้ดีหรือไม่ดียังไง มีการเปรียบเทียบมีการพูดคุยนะครับและคุณค่อนข้างจะเจอคนที่ส่วนใหญ่เนี่ยโปรไฟล์ดีทั้งนั้นเลย เขาเรียกว่าอะไรหมายความว่าคนที่เข้ามาดูแลคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราคนที่เข้ามาเหมือนกับขัดเกลานะครับมากกว่าการที่เราต้องไปช่วยเหลือเขาต้องไปพยายามทำเพื่อเขาแล้วเขาทิ้งเราไปเนี่ย นะครับแล้วเขากลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับ7เหรียญ รักกันมาตั้งหลายปีคบกันมาตั้งเนิ่นนานทิ้งกันไปง่ายๆทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกัน แบบนี้เรียกว่ารักได้อย่างไร นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า King of Wands นะครับหรือพระราชาถือไม้เท้าไพ่ใบนี้บทสรุปความรักของชาวราศีเมษหลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยนี่คือบทสรุปความรักนะคนอาจจะไม่เหมือนกับเห็นว่าเขาอยู่ได้เขาอาจจะไม่แคร์คุณเขาอาจจะทำร้ายคุณไปเขาจะทำอะไรไปด้วย King of Wands ทำอะไรไปด้วยอารมณ์ นะครับแต่สุดท้ายไม้เท้าเห็นไหมครับสุดท้ายเขาต้องเห็นความสุขเห็นคุณค่าเห็นความรักเห็นความมั่นคงเห็นสิ่งดีๆที่ชาวราศีเมษมอบให้ เพราะฉะนั้นขอทำนายเลยว่า คนรักที่เขาทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ในวันนั้นที่เขาเลิกลาคุณไปหรือเขาเลือกในสิ่งที่เขาไม่สนใจไม่แคร์คุณนะครับหรือใช้อารมณ์ในการทำร้ายคุณหรือทะเลาะกันอะไรก็ตาม เขาจะกลับมาเห็นไม้เท้าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมารักษาเยียวยา คุณเพิ่งรู้ตัวว่าเขาใช้อารมณ์เพิ่งรู้ตัวเขาทำผิดเพิ่งรู้ตัวว่าเขาเลือกคิดผิดทำผิดพลาดไป นะครับทำในสิ่งที่ไม่ผิดไปเนี่ยในวันนี้นั่นเองเพียงแต่เวลามือคำตอบนั่นแหละเพราะ สี่ถ้วยเพราะคุณพยายามเอาน้ำตาความเจ็บปวดความรักที่มาจากหัวใจจริงๆมอบไปเขามาตลอดแม้กระทั่งบางทีถูกเขาปฏิเสธบางทีเขาไม่ต้องการแต่คุณก็ยังวางไว้อยู่แบบนี้แหละยังรักเขาอยู่แบบนี้แหละมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ Wave the Year เข้ามานะครับบอกความรักของชาวราศีเมษถ้าเกิดเลิกกันไม่เกิน1ปีเนี่ย เขาจะนึกถึงคุณนึกถึงบ้านนึกถึงหัวใจนึกถึงเงินทองนึกถึงการเยียวยาการรักษาแหวนแต่งงานคุณอาจจะแต่งงานกันหรือมีครอบครัวหรือมีลูกกันเพราะฉะนั้นเกิดเลิกกันไปไม่เกิน1ปีเขาจะกลับมาครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเลิกไปเกิน1ปีปุ๊บเนี่ย ไพ่ Devil เข้ามากับ The Hermit นั่นหมายความว่าคนคนนี้เขาอาจจะจากคุณไปไกลแสนไกลแล้วคุณอาจจะรักคนผิดคุณอาจจะเจอคนที่เขาทำร้ายคุณเจ้าชู้หรือเขาจะมีคนอื่นอยู่ เพราะฉะนั้นความรักที่เป็นรักสามเศร้าเนี่ยปัญหามันค่อนข้างจะยืดเยื้อค่อนข้างจะยาวนาน นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ The Hermit กับ The Devil บอกว่าตอนนี้เขาอาจจะยังหลงคนอื่นอยู่เขาเลยยังไม่กลับมา หรือเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าคุณว่าเห็นคุณเนี่ยนั่งเฝ้ารอเขาอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น The Hermit ไปนี้บอกว่าเขาคิดถึงคุณนะเขารักคุณเขารู้คุณนั่งอยู่ตรงนี้นะเขารู้คุณยังรอเขาอยู่นะ แต่เขาอาจจะยังหลงคนอื่นอยู่เพราะฉะนั้นใครที่ไม่กลับมาเนี่ย เพราะเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเขาอาจจะยังหลงผิดหรือเขาจะมองคุณในแง่ร้าย หรืออาจจะเหมือนกับมองคุณสิ่งที่ไม่ดีก็เลยยังไม่กลับมาหาคุณแต่ไพ่ใบสุดท้ายครับ The Judgment คนรักของชาวราศีเมษเนี่ยถ้าเกิดอยากจะถามว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณไหมเขาอยากจะคุยกับเราหรือเปล่า ไพ่ The Judgment เขาคงอยากจะบอกครับว่าคุณคือสิ่งดีๆของเขานะเขาอยากจะบอกนะว่าคุณเนี่ยคือคนที่เหมือนกับเล่นดนตรีให้เขามาตลอดเลย พยายามทำสิ่งดีๆให้เขาฟังมาตลอดเลยพยายามพูดจาดีๆพยายามบอกว่ารักเขาตลอดเลยและเขาก็อยากจะบอกครับว่าเขาก็รักคุณเขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษคุณเขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษคุณหรือรู้สึกตัวหรือปรับความเข้าใจกับคุณเนี่ยก็ต่อเมื่อ เลิกมีคนอื่นเลิกหลงผิด แล้วก็เลิกกันไปไม่เกิน1ปีนะครับเขาก็จะกลับมาเป็นไพ่ The Judgment ควรจะกลับมาเข้าใจกลับมาให้โอกาสกันได้แต่ The Judgment ในที่นี้บอกว่าเขาคงจะรู้สึกตัวมันสายเกินไปถ้าเลิกกันไปเกิน1ปีเนี่ย The Judgment หมายความว่าการหลุดพ้นเขาอาจจะบอกว่าคุณว่า ขอโทษนะเขาหลุดพ้นไปแล้วนะเขามีคนอื่นแล้วนะเขาหลงคนอื่นไปแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ควรจะรอเขาถ้าเกิดเลิกไปเกิน1ปีแล้วเขามีคนอื่นนะครับไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีเมษว่า Curiouser นะครับผม Discovery ไพ่ใบนี้เลยบอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าพยายามค้นหาคำตอบนะครับค้นหาคำตอบว่าคนหนึ่งคนเนี่ยทำไมถึงเลือกเดินออกไปจากเราทั้งที่เราก็ยังอยู่ที่เดิมมาตลอดทั้งที่เราก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย The Hermit สี่ถ้วย นะครับทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินออกไปจากเราถ้าเป็น Discovery เป็นปัญหาเรื่องคำสาป เขามีคนอื่นเขานอกใจเราผิดศีลผิดธรรม นะครับครั้งเดียวก็เกินจะพอแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการที่ไม่เข้าใจกันเรื่องอารมณ์โอเคมันยังให้อภัยกันได้แต่ถ้าเกิดทำผิดเรื่องการนอกใจการผิดศีลโอเคมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบถ้าเกินแค่ครั้งเดียวแล้วกลับมาแก้ไขกลับมาปรับปรุงตัวกลับมาเป็นคนดีคนเดิมเนี่ยเราก็ควรจะให้อภัยเขา นะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ